โอ้ไหลดีจัด ขยับ bet 9ปุ๊บโอ้โห ดู เชี่ย เต็มเครื่อง ดูฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามาแถวหนึ่ง ฟ้ามา หมับเข้าไว้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้พี่คองพามาอยู่ที่เกมสาวถ้ำในค่าย PG นะฮะวันนี้จัดงบมา400ถ้วนนะครับผมใครเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับไปไต่กันที่ bet 4 1% ของเงินทุนนะครับกับอัตราการแตก 96% นะ ก่อนตรุษจีนวันนี้พี่คองก็พามาอยู่เกมนี้ ลุ้น scatter แล้ว เวลาตอนนี้นะครับ สองทุ่มสิบเจ็ด นาทีนะครับทุกคนมาโคตรสวยเข้า free game มาไวมาก จัดไป bet 4ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไต่นะฮะ เดี๋ยวได้รู้จักกัน เดี๋ยวได้รู้จักแน่เอ้า ไม่ไหลมาให้สวยๆหน่อยวะ ไหลไปเอมา โอ้โห ให้ free game มาแบบจ่ายไม่ดีเลยอะ50 บาทเองเหรอ เนี่ยหน้าไหลมาก10ไป โอ้ อะไรอ่ะโอ้โห21 บาทนะครับ เฮ้ยลุ้นฟรีฟรีว่ะโอ้โห หน้าทองเห็นไหม แม่งมาคู่เลยเว้ยท้ายพายุ ผมและ500เราขยับ bet 8โอ้โห8 8 8 8 8 8 8 8 8 8 8ลุ้นฟรีนี่ฟรีด้วยครับทุกคน เพื่อนๆคนไหนอยากจะให้รีวิวเกมไหนหรือว่ามีสูตรเกมอะไรนะครับสามารถแนะนำได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน542ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะ ไป bet 9สวย แจ๋ว ดีมากครับไหลปุยหลุยไป โอ้ไหลดีจัด ขยับ bet 9ปุ๊บโอ้โห 1,555 เชี่ย ไปครับขยับต่อ bet ยี่เลย 1% ของเงินทุน ขยับ bet แบบมหาโหดมาก มาอีกแล้ว เฮ้ยขยับ bet ปุ๊บแม่งไหลเลยอะ ดู เชี่ย เต็มเครื่อง3960จาก400นะเพื่อนๆมา 9,932 นะฮะ เอ้าไหนๆก็มาแล้ว bet 90ไป โอ้โห ขยับปุ๊บแตกปั๊บเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ มันบั๊กปะวะ ดูฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามาแถวหนึ่ง ฟ้ามา หมับเขาให้10,070 บาท เชี่ยแล้วไหลต่อยังไม่หยุดนะครับ30,000ก็ไปแล้วครับเขียว เขียวก็ต่ออีก 36,000 เกือบเข้าฟรีเกมครับทุกคน ไหนลองดูเบ็ด200ถ้าโอ้ไม่มาแล้ว ลดตัดเศษ ไม่มาแล้ว มันบั๊กไปชั่วขณะหนึ่งนะฮะ เควันนี้พอละกำไร 35,695 สตางค์ ใครเล่นต่อก็บ้าแล้วนะฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนครับชมจนจบคลิปนะฮะมีสูตรมีเทคนิคอะไรแนะนำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ